สวัสดีค่ะครูแอร์ค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์โหม่งครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งใน EP 11 นะครับEP 11 นี้ก็เรื่องของสอนมือใหม่สร้างบ้านนกให้สำเร็จ นะอันนี้สำคัญแล้วเข้าโหมดแล้วตอน ปัญหาผู้รับเหมามีอะไรบ้างอันนี้เรามาดูกันเลยนะครับแวนะดูพร้อมกันเลย ข้อ 1ทำแล้วนกนางแอ่นไม่เข้าอยู่อาศัยตามที่ตกลงกันไว้หรือเข้าอยู่น้อยเช่น ผู้รับเหมาเนี่ยเขาไม่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องนกแอ่นดีพอครับ ก็เลยไม่รู้ว่าไม่รู้จักวงบินนก ไม่รู้ว่านกเนี่ยชอบเขามีพฤติกรรมยังไงชอบแบบไหนถูกไหมครับ
อืม ถูกค่ะ
พอเขาไม่รู้ เขา
แล้วเราก็ไม่รู้เรา <chuckles> ผู้ว่าจ้างก็ไม่รู้
ผู้ว่าจ้างเขาเจ้าของบ้านเองเขาไม่มีความรู้
เราอยากได้แต่บ้านนก
ครับ
เขามาสร้างบ้านนกให้จริง แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าบ้านนกที่เสร็จนั้นมันจะ
ครับ
เป็นที่ถูกใจของนกนางแอ่น
ครับอันนี้สำหรับผู้รับเหมาที่เขารับสร้างบ้านนกด้วยนะอันนี้เป็นเคสเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ได้เป็นตัวรับประกัน ค่ะ
อาจารย์ก็เลยบอกว่า แนะนำว่าให้เราหาความรู้ก่อนเพราะนั้นคุณจะรู้เลยว่าคนที่เขามารับสร้างบ้านนกให้คุณมีความรู้มากน้อยแค่ไหนใช่ไหม
ใช่ บางทีคุณอาจจะรู้มากกว่าผู้รับเหมาด้วย
มากกว่าเขาด้วยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะมันเกิดมาแล้วนะครับ
ค่ะ
มันก็มาตามมาด้วยข้อ2ที่2เนี่ยไม่มีพอเขาไม่รู้จักนกเนี่ยแน่นอนแล้วพอเขาไม่รู้จักนกเนี่ยเขาจะออกแบบอาคารที่นกชอบเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ถูกต้องค่ะ
ข้อนี้ก็เลยก็คือการออกแบบอาคารนกแอ่นเนี่ย ในทำเลต่างๆเนี่ยเขาไม่สามารถทำได้
อืม
ด้วยดีด้วยซ้ำไปนะครับ ต่อมา ข้อที่3ก็คือก็ข้อ2นิดนึงก็คือทำเลต่างๆที่หมายถึงอยู่1อยู่ใกล้ทะเล2ใกล้แหล่งน้ำ3แถวภูเขาทุ่งนาอะไรเงี้ยแหล่งน้ำใช่
อ๋อเหมือนกับภาคใต้ ก็มีภูมิประเทศภูมิอากาศอีกแบบหนึ่งภาคอีสานก็มีภูมิอากาศภูมิประเทศอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับใช่งั้นการ
เราต้องออกแบบอาคารให้ได้ตาม
ให้เหมาะสมตามภูมิประเทศนะตามทำเลตามท้องถิ่นต่างๆครับตามสภาพแวดล้อมที่บ้านนกตั้งอยู่
ค่ะ
สำคัญนะครับผม
อืม
ผู้รับเหมาเนี่ยเขาไม่มีความรู้ตรงนี้ รับรองได้จบแน่นอน <laughs> เงินลงทุนของท่านก็สูญเปล่าไปอีกนะครับดังนั้นที่ผมบอกว่าแนะนำให้หาความรู้นะสำคัญ
อ๋อหวังว่าจะทำบ้านนกให้มีนก
ใช่สุดท้ายมันไม่มี
แต่กลายเป็น อืม
นะมันสำคัญเนี่ยองค์ประกอบของอาคารและความชอบของนก แล้วก็อันนี้ ข้อที่3 1 3ไม่มีความรู้เรื่องการเลือกใช้ และติดตั้งไม้ตีรังไม่ทราบประเภทไม้ เอาไม้อะไรมาตีก็ไม่รู้แล้วก็
อืม
หรือ รู้ว่าไม้เขาใช้ประเภทอะไรแล้วก็แต่ติดตั้งผิด
อื
ตีไม้ผิด
ม ตีไม้ผิดนกก็
ใช่นกเขาจะไม่ชอบเขาจะไม่มาทำรังตีผิด
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะ ต้องศึกษาดูให้ดีนะครับ แล้วก็มาอีกข้อหนึ่งก็คือ ไม่มีความรู้เรื่องของการใช้อุปกรณ์ทั้งภายนอกและภายในอาคาร อันนี้
อืม
เป็นองค์ประกอบที่พ่วงเกี่ยวทุกอย่างตั้งแต่ตัวอาคารการใช้อุปกรณ์นะ
ใช่ค่ะสำคัญทุกอย่างก็อย่างที่ครูแอร์บอกเพราะว่าลูกศิษย์เขาหลังไมค์มาถามว่าปัจจัยนี้ขาดเอาปัจจัยนั้นแทนครูแอร์บอกมันไม่ได้ถ้าสำหรับบ้านนกแล้วถ้าเราปัจจัยทุกอย่างเราควบคุมให้มันดีทั้งหมดให้มันถูกใจนกที่สุดผลลัพธ์ก็จะดีค่ะ
อุปกรณ์ก็ต้องเป็นของที่มีคุณ ครับ เนี่ย ครับ ใช่ครับใช่อันนี้สำคัญหมดเลยนะครับเนี่ย
สำคัญค่ะบ้านนกสำคัญทุกรายละเอียดเลยค่ะ
ครับ ก็ ต่อมาข้อ2ครับอันนี้เจอกันมากเหมือนกันผู้รับเหมาทิ้งงาน อันนี้
อืม
มันมีสาเหตุยังไงบ้างเรามาดูนะครับ 2.1 รับงานหลายที่แล้วขาดทุนสาเหตุเพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้ผู้รับเหมาแบบเนี้ย ดัมงานแข่งราคากับเจ้าอื่นเพื่อที่จะให้ตัวเองได้งาน
อ๋อค่ะ
นะครับคือฟันราคาพูดง่ายๆเอาราคาถูกเพราะว่าคุณภาพนี่ไม่ต้องพูดถึง
อ๋อ
<laughs> คนพวกนี้ก็คือคนที่ไม่มีความรับผิดชอบนั่นเองนะต้องระวังนะเพื่อนๆนะ
อืม
ให้สังเกตดูให้ดีข้อ 2.2 ขาดสภาพคล่องในกิจการ สาเหตุเกิดจากการบริหารงานที่ทำได้ไม่ดีนะไม่ว่าจะเป็นด้านของการบริหารด้านงบดุลในกิจการนะ ด้านการบริหารงานก่อสร้างและอื่นๆ แล้วมาอีกข้อหนึ่งครับปัญหาด้านการบริหารงานจัดการ เช่น ทำงานช้าขาดทีมงานก่อสร้างที่มีคุณภาพไม่มีความรู้ความสามารถด้านวิชาชีพแก้งานบ่อยๆนี่ก็เหนื่อยเลยเจ้าของบ้านนี่ไปจ้างผู้รับเหมาอะไรอย่างนี้
อื ม
ยุ่งเลยเหมือนกันนะครับมา เพราะว่านี่ผม
ส่วนมากไอ้ปัญหาเหล่านี้มันจะเจอเพราะว่า ค่าแรงเขาถูกค่ะทักษะเขาเลยไม่สูงเขาเลยทำค่าแรงถูกได้
ครับ ใช่ ใช่ใช่
ที่ครูแอร์สังเกตเห็นนะคะ
ที่เจอนะ
ค่ะเพราะมันทุกอย่างแล้วค่ะมันไม่ใช่แต่วงการก่อสร้าง
ตาม ที่ ครับ แล้วส่วนใหญ่
อะไรก็ตามที่เขาเสนอราคาถูกเนี่ยให้พวกคุณดูเลย แล้วเขาจะใช้วัสดุอะไรให้เรา
ที่ ครับที่ผมเจอมาก็คือไปรับงานรับเหมาก่อสร้างครับมีเยอะเลยนะแล้วก็ไม่ได้จบด้านวิชาชีพด้านช่างมาก็มีอันนี้เพื่อนๆระวังนะ
ค่ะครูแอร์ก็ดูไม่เป็นเพราะครูแอร์เป็นช่างอิเล็ก
เพื่อนๆนี่ไม่ได้ ครับ ครับ
ครูแอร์ไม่ใช่
ผมดูใช่ผมพอดีเจอเยอะนะตามท้องที่ต่างๆที่ว่าอาศัยแบบ
ทางด้านช่างก่อสร้าง ค่ะ
ประสบการณ์นะที่เขาทำอย่างเดียว
อ๋อ
สะสมมาแต่ไม่ได้เรียนจบมาทางด้านวิชาชีพช่างนะ
ทำได้แต่ถูกต้องไม่ถูกต้องอีกเรื่องหนึ่ง
มัน ใช่มันจำเป็นนะครับเรื่องนี้มันเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ ความปลอดภัย
ชีวิตทรัพย์สินด้วยนะครับ
อืม
นะ อันนี้ เพื่อนๆลองดูให้ดีนะครับผม มาข้อ3วัสดุก่อสร้างไม่ตรงตามที่ตกลงกันไว้ 3.1
อื ม
นี่เจอกันเยอะเหมือนกัน ผู้รับเหมาโกงวัสดุหรือเขาเรียก dirty tactic เทคนิคโสโครก โดยจะเอาวัสดุเกรดต่ำกว่า มาใช้แล้วมันไม่ตรงตามที่เราคุยกันไว้เนี่ย เช่นอะไรบ้างเหล็กไม่ได้มาตรฐาน
อืม
เหล็กที่มันไม่ได้มาตรฐานเหล็กไม่เต็มอะไรเงี้ยนะที่เอามาใช้งานก่อสร้างครับแล้วก็
ค่ะ ก็ เราก็เห็นเป็นเหล็ก
ใช่ ปูนซีเมนต์ที่ผิดประเภทเอาปูนก่อมาฉาเอาปูนก่อปูนฉาบมาใช้ในงานก่อสร้างมาใช้ในงานโครงสร้างก็คือเอามาเทนะอันนี้โอ้โห
อื ม
อันตรายมากนะครับนะเพื่อนไปดูข้างกระสอบได้นะผมให้สังเกตดูว่าปูนประเภทนั้นเขาจะระบุชนิดการใช้งานอยู่นะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็มาข้อที่4สัญญาไม่ชัดเจน สัญญาจ้างเนี่ยที่ผู้รับเหมา
อืม
ร่างกันส่วนใหญ่อาศัยช่องว่างของกฎหมายเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบนะเพื่อนๆต้องดูสังเกตดูให้ดีเพื่อหลีกเลี่ยง การต่อสู้ในชั้นศาลเมื่อเกิดคดีฟ้องร้องกันดังนั้นการทำสัญญาเราก็ต้องทำด้วยความรอบคอบชัดเจน นะไม่งั้นผู้ว่าจ้างจะเสียเปรียบเอานะอันนี้ก็ จะร่างสัญญาจะอะไรเนี่ย ผมว่าให้ดีมีการรับประกันด้วยนะว่านะ
อืม
ว่าคุณจะทำได้ตามที่ตกลงกันไว้หรือเปล่า มาข้อ5นะครับต่อเลยเบิกเงิน ก่อนล่วงหน้า เจอกันวันนี้ข้อนี้ผมก็เจอมาแล้วครับ นะเบิกเงินก่อนล่วงหน้าปัญหาการเบิกเงินก่อนล่วงหน้าเนี่ยเป็นเกิดขึ้นกับประจำผู้รับเหมาส่วนใหญ่อ้างว่า ไม่พอ จะ ไม่พอแล้วต้องของเงินไป เบิกก่อนไปซื้อวัสดุเครื่องจักรเสียไม่พอจ่ายค่าแรงมั่งอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ใช่
แล้วก็ทำให้ ผู้จ้างเนี่ยเห็นใจแล้วก็ เรียกใจอ่อน
อืม
ก็ยอมให้เบิกไปก่อนสุดท้ายพอได้เงินแล้วก็ชิ่งหายตัวไปยุ่งเหมือนกันทิ้งงานไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับ
อืม
อันนี้เพื่อนๆก็ต้องดูให้ดีนะ ก็จะให้ได้บ้างแต่ไม่ควรจะมากก็ดู ว่ามันเป็นจริงไหมที่เขาพูดนะครับนะ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแหละ
อืม
นะครับแต่การเลือกคนก็สำคัญที่จะมาทำงานร่วมคุณเนี่ยสำคัญมากนะอย่าลืมข้อนี้ ข้อที่6โกงเงินมัดจำอันนี้นะอย่างครูแอร์เนี่ย จะไป เขาเรียกว่าจะไป หล่อคิว
ทำ อืม
ทำคิวที่จะจ้างเนี่ยผู้รับเหมาบางรายจะเรียกเงินก้อนแรกสูงนะเป็นเทคนิคเขานะ เช่นประมาณ 30-40% แต่จริงงานก่อสร้างเนี่ยโครงสร้างผมให้อยู่ประมาณสัก40งานสถาปัตย์
อืม
60นะประมาณนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วการที่เขามัดจำก็ไม่ควรจะตั้งเปอร์เซ็นต์ของทั้งโครงการสูงมากเกินไปนะ ผมว่านะสัก 10% หรือดูตามความเหมาะสมมาแล้วกันนะครับ เมื่อบางรายเนี่ยได้เงินมัดจำไปแล้วก็ เป็นนินจาหายตัว เพื่อนต้องระวังนะ แล้วสุดท้ายก็มีคดีฟ้องร้องกันนะต้องตามทั้งเสียทั้งทรัพย์สินเสียเวลากันไปด้วย เนี่ยอันนี้ EP เนี้ยว่าลูกศิษย์ก็เรียกร้องกันเข้ามาเยอะนะครับ ซึ่งบางอย่างเนี่ยผมก็ ไม่ได้พูดต่อหน้าสาธารณชนไว้ก็ไม่ได้นี้
อืม
แต่ฟรีไอ้เนี่ยฟรีเนี่ยเพื่อนๆเอาแก่นไปใช้ได้เลย แต่ว่าอาจารย์ตอนเนี้ย นะผมเองก็ทำคอร์สเรื่องของสอนมือใหม่ หาผู้รับเหมาที่ดีมาสร้างบ้านนกนะครับ ตอนนี้รายละเอียดเนี่ยผมลงไว้ใน LINE OA นะครับเข้าไป เขาเรียกไปลงทะเบียนเรียนกันได้นะ ไม่ผิดหวังแน่นอนจากประสบการณ์13ไม่ใช่13นี่15
ค่ะ
ปีแล้วแหละนะทั้งผมเองก็คุมงานหลวงแล้วก็ คุมงานราชการเนี่ยนะครับ แล้วก็งานบ้านนกตัวเอง รวมถึงงานรับก่อนหน้านี้ผมก็รับเหมาทำบ้านนกเนี่ยนะก็ใช้ประสบการณ์ตรงนั้น มาถ่ายทอดมันจะมี เทคนิคเคล็ดลับวิธีต่างๆนะครับแล้ววิธีคัดเลือกผู้รับเหมานะ
ใช่ค่ะใช่
ให้คุณเขาเรียกว่าให้คุณได้ผู้รับเหมาที่ดี มาทำงานบ้านนกของคุณให้สำเร็จนะครับ
ใช่ค่ะ
มันจะมีวิธีนะคุณแอนนะ
มีวิธีค่ะ
โอเค
แต่
แล้ว
วิธีมันก็เป็นความลับทั้งนั้นแหละค่ะ
ครับครับมันเป็นแบบ
วิธีที่ใช้ได้ครูแอร์บอกเลยว่ามันต้องเป็นความลับ ถ้าวิธีที่ออกครูแอร์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะที่ออกมาเปิดเผยกันหรืออะไรบางอย่างเนี่ยเพราะว่าจริงแล้วสูตรเนี้ยค่ะครูแอร์ตั้งใจเลยว่าคอร์สที่เอาออกมาเปิดเผยลูกศิษย์
ครับ
ได้เรียนรู้กันเนี่ยเป็นคอร์สที่ครูแอร์ตั้งใจจะเก็บไว้เป็นสมบัติลูก
ครับผม อ๋ออ๋อใช่ครับ
เพราะว่าเราประสบความสำเร็จได้ในบ้านนกหลังเล็กอะค่ะมันยาก
หลังเล็กยากกว่าหลังใหญ่ใช่
บ้านนกหลังเล็กยากกว่าหลังใหญ่เยอะ
ครับ
ถ้าพวกคุณ เงินทุนก็จำกัด
อืม
ความรู้คุณก็ไม่ลงทุน
ครับ
โอ้ยมันยิ่ง
มัน นะ
มันไม่สำเร็จหรอกค่ะอย่าทำดีกว่าครูแอร์ว่าแบบนั้นน่ะ
มันจะประสบความสำเร็จยากนะครับ
ยาก
ตัวผมกับครูแอร์เนี่ยก็ยังเขาเรียก ต้องจ้างผู้รับเหมาเลยนะเวลาทำบ้านนก
อ๋อไอ้ผู้รับเหมานี่ต้องจ้างแน่นอนค่ะเพราะว่าจะให้ครูแอร์ไปก่ออิฐนี่ครูแอร์ทำไม่ได้
ใช่ ฉะนั้นสำคัญมาก ใช่เพราะมือเรามีความรู้ด้านเรื่องการก่อสร้างจริงเรื่องบ้านนกนางแอ่นจริงแต่เราก็ต้องใช่เราก็ต้องจ้างพวก
แต่ปฏิบัติก็ต้องจ้างเขา
ผู้รับจ้างนะผู้รับเหมามาทำงานให้เรา
ค่ะ เราเอาทักษะที่ถูกต้องการออกแบบที่ถูกต้อง
ครับ ครับ
เอาไปควบคุม การทำงานของ
ของผู้รับเหมา
ช่างก่อสร้างของผู้รับเหมาได้
ให้เขาทำงานออกมาให้ตรงตามที่สัญญาและรูปแบบที่เราวางเอาไว้นะครับให้งานสำเร็จออกมาเรียบร้อยแล้วก็
ค่ะ แต่ถ้าคุณรู้อ่ะคุณไม่จำเป็นต้องจ้าง
อ๋อ
ผู้รับเหมาที่ทำบ้านนกอย่างเดียวก็ได้
ที่ ใช่ใช่ถ้าคุณมีวิชาบ้านนกอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ผมแนะนำว่าคุณไปจ้างช่างเฉพาะทางก็ได้อย่างเช่น
ค่ะ
ช่างโครงสร้าง
อืม
ช่างเหล็กใช่ไหมเขา
ค่ะ
แล้วก็ไม้ตีรังก็ไปจ้างช่างไม้
เพราะ ช่างไม้
ช่างงานเฟอร์นิเขาจะมีความชำนาญ
พวกนี้เขา ใช่ค่ะเขาชำนาญในแต่ละด้าน
ของ ใช่ ก็จะลดเรื่องค่าใช้จ่ายของเพื่อนๆไปได้พอสมควรเลยแหละนะ
ค่ะ แล้วก็งานก็ออกมาเป็นไปได้อย่างใจเรา
ใช่ใช่ก็ถึงบอกให้เพื่อนๆหาความรู้กันนะครับ
ค่ะ ใช่
มันช่วยได้มันแล้วแต่คุณจะเลือกนะ ก็ผมก็ไม่ได้ ไปบอกว่า เป็นการแนะนำดีกว่าอันนี้นะ จากประสบการณ์
แนะนำกัน แนะนำเป็นทางที่ใช้ได้
ใช่ หรือถ้าเพื่อนๆจะเอาแบบ turnkey เลยก็คือหิ้วกระเป๋าเข้าไปเลยก็
โอ
เอาแบบ
้
รับสร้างบ้านนกโดยเฉพาะเลยแต่ก็ เพื่อนๆเองก็ต้องมีความรู้ด้วยนะครับแล้วก็ลองทดสอบความรู้เขาดู
รับสร้างบ้านนกโดยเฉพาะ
ก็มีนะ
ก็ไม่ได้สำเร็จทุกคนนะคะอาจารย์หมงเพราะเราก็ไปกันมาแล้ว
ใช่ไม่ได้สำเร็จทุกคน
ที่สุราษฎร์
มีในวงการเนี้ยมันใช่อาจารย์เคยไปดูเคสที่
ค่ะ เราก็ไปหลายๆเคสนะคะ
แก้ไข เป็นไงว่าตีไม้ผิด
โอ้โห
สร้างอาคารผิด
อาคารก็ผิด
ครับ
ผู้รับเหมาชื่อดังลงทุนเป็น10 ล้าน
เห็นแล้วน่ากลัวเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ไม่เอ่ยชื่อไม่ได้ครับ
2 ปีมี 3ลังหรือว่า3 ปีครูแอร์จำได้ไม่มั่นใจแต่ว่าตึกนกตรงข้ามเนี่ยค่ะเขาเก็บรังนกได้เยอะมาก
อันตรายนะเพื่อนๆลอง
แต่ทำไมเขามาทำให้เรา
ก็ต้องหาความรู้ไงผมบอกไงถ้าคุณไม่มีความรู้เนี่ยมันอันตรายกับตัวคุณเองแล้วจริงๆธุรกิจรังนกบ้านนกไงมันเป็นธุรกิจที่ดีแล้วแต่คุณ
ครูแอร์แปลกใจมาก ค่ะ
ผู้เป็นนักลงทุนคุณก็ต้อง
ต้องเจอผู้รับเหมาที่ดี
ไม่คุณต้องเขาเรียกว่ามันธุรกิจมันดีอยู่แล้วคุณก็ต้องเป็นนักลงทุนที่ดีด้วยไง
อ๋อค่ะคุณสมบัติของนักลงทุนที่ดี
ใช่ไหม ใช่ แล้วถ้าคุณมีเขาเรียก ข้างใน inner ของมันของคุณมันดีคุณก็จะไปดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอันนี้ mindset เนี่ยสำคัญนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะผู้รับเหมาที่ดี
มีค่ะมี
มีครับ ผมเจอมาแล้วแล้วก็เขามาทำบ้านนกให้ผมจนสำเร็จเรียบร้อยเลย แล้วแต่วิธีที่จะทำให้คุณเจอผู้รับเหมาที่ดีเนี่ยผมมีทริคอยู่ในคอร์สแล้ว
อ
ไปดูได้เลืยวิธีคัดเลือกเกณฑ์การคัดเลือกนะครับแล้วก็
ม แล้วถ้าเจอปัญหาก็มีวิธีการแก้ไข
มีวิธีการแก้มีทริคในการแก้ปัญหาด้วยแต่คุณจะไม่เจอปัญหาเลยนะถ้าคุณได้ผู้รับเหมาที่ดีตั้งแต่แรกเนี่ยมันจบเลย
อ๋อค่ะ อืมใช่ใช่ อ๋อ
อาจารย์จะมีทริคอยู่ในคอร์สตัวนี้อยู่แล้วฮะ
อืม
คอร์สเดียวจบ
อ๋อ
ผู้รับเหมาจะหายังไงผู้รับเหมาให้ได้ดีจบเลยทริคนี้แล้วก็
อืม
มันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยสบายขึ้นมันเขาเรียกว่า โล่งใจเราจะทำบ้านนกอ๋อเฮ้ยมันมีคอร์สอย่างนี้ด้วย
อ๋อ ใช่ อ๋อใช่ค่ะ
น่าสนไหมน่าสนนะสมัยอาจารย์ไม่มีนะแบบนี้
ใช่ค่ะ ไม่
<laughs> ไม่มีนะครับเอาไปปรับใช้กับบ้านคนก็ได้
ก็ครูแอร์บอกแล้วว่า จะเก็บไว้ให้ลูกเป็นมรดกให้กับลูก
ครับครับ ก็ตอนนี้ผมทำไว้เป็นเขาเรียกว่าลงใครผู้สนใจก็ลงทะเบียนได้นะใน LINE OA นะครับนะ
แต่พวกคุณไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าเอ้าแล้วทำไม สิ่งนั้นครูแอลออกมาเปิดเผย สิ่งที่เป็นสูตรที่จะเก็บไว้ให้กับลูกเพราะว่าครูแอร์
ครับ ครับผม
พัฒนาความรู้ออกไปครูแอร์สามารถทำหลังใหญ่ก็ถ้าหลังเล็กเราสำเร็จหลังใหญ่เราก็จะสำเร็จค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าบ้านนกหลังเล็กเนี่ยมันยากกว่า
ใช่ มันยากกว่า
หลังใหญ่นี่
มันยากกว่าเยอะ หลังเล็กเหมือนคนอยู่บ้านหลังเล็กเหมือนพวกเราอยู่บ้านหลังเล็กๆความสะดวกสบายมันก็น้อยค่ะ
ครับครับ ครับ
แล้วก็
เพราะฉะนั้น
อุณหภูมิก็จะสูงกว่าบ้านหลังใหญ่
อุณหภูมิความชื้นนะ
วงบินทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะแต่ถ้าคุณสำเร็จได้ที่หลังเล็กหลังใหญ่คุณก็สำเร็จได้
ครับผม ใช่ครับ
ง่ายกว่าหลังเล็กเยอะ
ผมผ่านงานยากมาแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นงานหลังใหญ่นี่ง่ายมาก
ง่ายรวยเร็วกว่าด้วยค่ะ
รวดเร็วกว่าใช่ครับ อันนี้ก็ เป็นคอร์สส่งท้ายปีนะ
ค่ะ
ก็ขอให้ลูกศิษย์และผู้ที่สนใจใน เรื่องของบ้านนกแอ่นนะครับ มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วติดตามคอนเทนต์ดีๆได้ในช่องอาจารย์โหม่งครูแอร์สอนรวยด้วยบ้านนกนะครับแล้วเราก็จะมีคอนเทนต์ดีๆมาลงกันเรื่อยๆครับผม
ค่ะแต่เดี๋ยวก่อนจะจากไปนะคะ ไปสามารถไป หาคอร์สดีๆตรงนี้ได้ที่ไหนคะอาจารย์หมอ
อ๋อ ได้ครับ คอร์ส สอนมือใหม่เลือกผู้รับเหมา ที่ดีมาสร้างบ้านนก ไปดูได้ใน LINE OA นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง
เป็นราคา
ราคาเปิดตัวใช่ใช่ใช่ขอบคุณมากคุณแอร์ที่บอกนะผมเกือบลืมแล้วเป็นราคาเปิดตัวนะครับ
ราคาเปิดตัวอ๋อ ราคาเปิดตัว
ราคาเนี่ย
ทุกคอร์สทุกอย่าง
เข้าถึงได้
ราคาตอนที่พวกเราเปิดตัวเนี่ยจะเป็นราคาที่ดีที่สุดแล้วไม่มีต่ำกว่านี้แล้วพวกคุณไม่ต้องรอนะคะมีแต่ขยับขึ้น
ราคาเป็นมิตรมาก ใช่ครับใช่เพราะ ใช่ถ้าหลังจากนี้ราคาจะขยับขึ้นใช่ครับใช่
เพราะว่ามันเป็นองค์ความรู้ ที่พวกคุณใช้ได้จริงเลยค่ะจริงเลยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เริ่มลงทะเบียนเรียนกันได้แล้วนะครับผม สนใจก็
ไป
เข้าไปลงทะเบียนเรียนได้เลยนะวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งนะครับเราก็จะราคาจะปรับขึ้นไป
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็เป็นอะไรที่
ถือว่าเป็นของขวัญ
เป็นของขวัญส่งท้ายปี
พวกเราตั้งใจว่าจะเป็นของขวัญ
ใช่ใช่ส่งท้ายปี 2566นะ
ค่ะ โชคดีกันนะคะ
ต้อนรับปี 2567
ค่ะ67 ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับชอบคอนเทนต์ดีๆเรื่องบ้านนกเกี่ยวกับบ้านนกติดตามได้ใน อาจารย์โหม่งครูแอร์สอนรวยด้วยบ้านนกสำหรับ EP 11 นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย